น่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสามเหยียบหัวตัวสี่ชูไม่ชูดูเอาเองนะครับ
จะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรือจะซ่อมโทรศัพท์ใหม่ไปที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ร้านไหน
ร้านพี่แป๊ะตัวสองเนี่ยเขาบอกแป๊ะโมบาย
เหยียบหัวเหรอ
ชุดใหญ่ๆนะครับ
ตบมือครับ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ลูกเจ้าแม่กวนอิมครับเสียงปรบมือครับ สักครู่เดียวนะครับ
เริ่มอร่อย
ลูกเจ้าพ่อพระการครับ
และคณะที่หก กับทีมงานสิงโต ลูกเจ้าพ่อพระกาศครับ ขอบคุณคุณเตี้ยศูนย์เก้า ขอบคุณคุณ ปอแบงค์อานนท์ เพราะ แต่ว่าไง
ของจริงหรือเปล่าของจริง ไม่รู้ของจริง นี่นี่เด็กเล็กกว่า ผู้หญิง
ลูกเจ้าพ่อพระการครับนะ โดยเฉพาะ อ่างเปาเป่าฮื้อ
เลียบลูกกระโบเด
ย้อนมาครับ หกชั้น เหยียบหัวตัว
โอ้
สองตัวสามตัวสี่ย้อนมา
เสียชัย
เหยียบหัวอีก
มานั่งแอบดูนะเสียชัยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนสิทำไมอ่ะ ทำไมเนาะทำไม <laughs> ก็ดูก่อน พี่เลนดูก่อน สวยพี่เลน อ้าวขึ้นสูงเว้ยสวยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไหวไหม โอ้ เอาปมมือ เดินหน้า เฮ้ย เดินหน้าไหม หมุน
ตบมือ
หมุนอีก
เขาบอกว่าเขาจะหมุนตามเสียงตบมือนะครับตบมือไว้ครับตบมือไว้
หมุนเว้ย
เขาจะหมุนตามเสียงตบมือนะครับ
ไม้นี้ ไม้นี้ไม่ต้องถึงห้าพันนะครับ
ไปเดิน
พันสองพันก็ได้นะครับไม้นี้นะครับ
เดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ไว
ตบ้มือ
เดินหน้าเว้ย
ไม้นี้ไม่ต้องถึงห้าพันนะฮะ ถ้าเดี๋ยวเหยียบหมดก็ถึงห้าพันนะครับ เจตีเตรียมตัวครับเจตี
เก่งนะเด็กเด็กนี่เก่งว่ะ
สง่างามครับลูกเจ้าพ่อพระการครับ หกชั้น เหยียบหัวสามตัว ย้อนบ่า
เหยียบสองเหยียบสามเหยียบสี่
หมุน แล้วก็เดิน นะ กับทีมงาน
เดี๋ยวสัก สักครู่เดียวนะครับให้เจตีได้ ไว้สภาพนิดหนึ่ง รับรับพิเศษรับพิเศษ ขอบคุณศิษย์พระเทพด้วยพระการ มารับรางวัล
อังเปาเป๋าฮื้อแพรไหม นะ
แปะกล้วย
ขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนทุกๆท่าน นะครับและก็รางวัลทุกๆสตางค์ กับคณะสิงโต นะครับ ให้มั่งมีสีสุขครับ ให้เจริญทรัพย์เงินทองกองทวี
ให้เจริญสีเปลี่ยนพลัง
ยั่งยืนนาน
ยั่งยืนนาน ขอบคุณศิษย์พระเทพและขอบคุณพี่น้องเราด้วยครับที่เสียสละเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับและย้อนกลับมาครับกับทีมงานของศิษย์หลวงพ่อเทพมงคลครับ
นะครับ คณะที่หนึ่งไม้ที่สองครับ เดี๋ยวมือกลองมาหาผมหน่อยนะผมจะให้รางวัล ตีกลองเพราะมาก
เป็นกำลังใจกันครับนะ ทุกทุกคณะ คำว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ นะครับ แล้วก็ กำลังใจที่มีให้กันและกันครับ ขอบคุณไปยังคุณโอนวัดใหญ่ด้วยนะครับที่
ยังอยู่ด้วยเหรอ
คุณโอนวัดใหญ่มานั่งให้กำลังใจด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็หลายๆท่านครับมังกรเท่าฝั่งทนนะครับก็ อยู่ทางด้านโน้นนะครับ
จริงเนี่ย
จริง
ไม่เรียกมานั่งตรงนี้
เขามาให้กำลังใจ กับทีมงานของศิษย์พ่อเทพมงคลครับมาที่สองคณะที่หนึ่ง
ไม่
ไปพวกเราช่วยกันด้วยพวกเราเฮ้ย ไปคิวเก่งนะลูกเก่งตัวนะ ช้าช้าไม่ต้องรีบ ไปช่วยยก
<laughs> พ่อครูบอกพ่อครูบอกเล่นตลกกันเลย วันนี้สนุกเหมา
ตรงขวา ตรงซ้าย ดีมานุ ไปลูก ตรงขวา ตรงซ้าย ไม่ต้องรีบนะเต้น ไป ยกเหยียบหนึ่ง ยกเหยียบสองวางเบาไปเต้น ปรับนิ่งคิวทำนะลูก ซ้ายนะนกไปส่งขวาหน้าขานะลูก ส่งซ้ายช้าๆไปนิ่มๆไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปเหยียบ ยกเหยียบหนึ่งวางเบาจิกเลย เหยียบสองทำนิ่มๆดีไปนะให้ดีก่อนตรงตรงนี้นะ ชูหนึ่งทำเบาเต้นบีบอย่างเดียว ยกชูสองไปนิ่มๆดีมากตรงไปเลย ชูหนึ่งบีบดีมากไปแล้วช้าๆเต้นไม่มีอะไรนะ
เย็นนม
ดีมาก
เย็น
สง่างามครับผมครับ
ไม่ต้องรีบนะ นิ่ง ดีอย่างเดียว ไปมานิ่มๆดีมากลงตั้งอย่างเดียวดีมากให้ดีนะอย่าหลุดนะบอกให้ต่อนะบอกให้ต่อนะ ดี ยกเยอะๆเต้นยกเยอะๆลูกยกเยอะๆใส่มาคิวหน้าขาลูกบีบรับยกเยอะๆเต้นให้สุดนะ
ไอคิวหลานปู่มันเก่งอยู่แล้ว
ช้าๆบีบเบา
รีบไม่ต้องรีบ
แป๊บเดียวเฮ้ย ไปเลย โหนิดเดียวนิดเดียว
ไอ้ข้างบนเราไม่เท่าไหร่นะไอ้ข้างหน้าเนี่ยเต้นกันโดดน้องหลิงน้องหลิงน้องหลิงโดดเป็นกุ้ง
สิทธิ์หลวงพ่อเทพมงคลครับ
สวย
ตัวยอดรับรางวัลนะตัวยอด ตัวยอดที่ใครฮะคุณจิม
อย่า อย่า บอกเจ๊ว่าต้องให้ทีเดียวทั้งหกตัวเลยก็ได้เจ๊
โอเค เจ๊ให้เถอะ
เจ๊ยิ่งให้เจ๊ยิ่งรวยแล้วอ่ะเออ
ให้เถอะเด็กมันเล่นเหนื่อยโฆษกพูดอย่างเดียวไม่เหนื่อยหรอกเจ๊ไม่ต้องให้
<laughs> ก็พูดไป เดี๋ยวคุณกิมเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะตกลงเงียบแล้วนะ
ครับ
เด็กสิงหราช
ก็เป็นการต่อตัวที่น่าดูก็น่าหวาดเสียวอยู่ที่การควบคุมของ หัวหน้า คณะ การแสดงแต่ละคณะแล้วก็แต่ละอย่างเขาก็ต้องมีการฝึกฝนมาอย่างดีและควบคุมเป็นอย่างดี
และตามติด คณะที่สอง รอบที่สอง กับทีมงานสิทธิ์ สิงห์ราช
สิงหราชครับผม
ไม้ที่สอง ไม้ไม้ที่สอง สิงหราช รออีกสักแป๊บนึง
ชมครับคณะที่สองไม้ที่สองศิษย์สิงหราชนะครับ ขอบคุณครับสปอนเซอร์ทุกๆท่าน นะครับที่ มอบรางวัลให้กับ คณะทีมงานการแสดงทุกๆทีมงาน นะครับขอบคุณ ร้านสักคิ้วอาคาเซีย นะครับที่มอบรางวัลให้ นะครับขอบคุณหลายๆท่าน ครับโอ้ชื่อเยอะมากผมอ่านไม่หมดครับกราบขอบคุณด้วยนะครับมาร์ค
หกชั้นครับ น่าจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสองเหยียบหัวตัวสาม และเหยียบหัวตัวห้า
ล่างบีบเลย
นะ
เลยผมได้อีกตัวนะ ขวา ไปเบาไว้ปากไม่ต้องไปเยอะนะปากนะ คอยเหยียบซ้าย เหยียบขวา ปากไปเบาไว้ เฮ้ปากขันเยอะๆลูก ไป ต้องยากไปอีกขวา ไปเบาไว้จอนเฮ้ปากขัน
สิงหราชไม้ที่สอง
จอนเหยียบซ้ายเบา เหยียบขวาเบา เราไปเบาลูกปากเบรกแกงคอแป้งซ้าย แป้งขวาแป้งไปเบาๆแป้งแอมซ้ายย้อนดักไว้นะแอมขวา แอมยิงเบาๆยิงเบาๆเดี๋ยวนะแป้งแกงคอเหยียบซ้าย
สง่างามครับนะ
ให้เบา เหยียบขวา ให้เบาแอมยิงเบาๆยิงเบาๆ
หกชั้น
ไว้
แป้งคำตรงนี้
เหยียบหัวเหยียบหัวชูเหยียบหัว
ยกขวาเบาเบาเบา
นะ
แป้งนั่งตามมาจอนดักลูกปากค้าง เบาเหยียบซ้ายเหยียบขวาเบา ปากแกงคอจอนนั่งมา ยกซ้ายยกขวาก่อนเบาปากคันปากคัน เดวิเอาแกงคอบนนั่งมาปากนั่งมาปาก ยกซ้ายยกขวาเบา
สวยงาม ผ่านฉลุย
อ่ะเอาเด็กยอดมารับรางวัลครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ให้ทุกคณะได้จะยิ่งดีเลยนะครับเป็นกำลังใจ นะ และลำดับต่อไปครับกับทีมงานศิลปินบุญมี
ต่อไปเป็นศิษย์หลวงปู่บุญมี
ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่าทุกคณะที่มาทำการแสดงในวันนี้ ครับ ไม่ได้เป็นการแข่งขันครับ เป็นการฉลอง งานมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบารมีหลวงปู่โต และนี่ก็อีกหนึ่งไม้ครับที่หลายๆคนหลายๆท่าน รอคอย มาจะเป็นหกชั้นเหยียบหัวตัวสอง ชูไม่ชูดูเอาเองนะครับ
เย็น
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลองใหม่ครับลองใหม่ครับคุณมอสครับลองใหม่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เป็นไร
ลองใหม่ครับ ลงมาก่อนครับลงมาก่อนเล่าใหม่ครับ ลงมาก่อนเล่าใหม่ ปรบมือครับศิษย์หลวงปู่บุญมี ครับเราให้โอกาส
พื้นมันลื่น นะครับเปียกน้ำแล้วพื้นมันลื่นนะครับ
เพราะว่านะเปียกน้ำ นะครับลองใหม่ครับลองใหม่ไม่เป็นไร
ปรบมือกำลังใจให้กับศิษย์หลวงปู่บุญมีอีกสักครั้งครับนะฮะ พื้นมันลื่นแล้วก็ฝนฝนมัน
พวกนี้เกี่ยวอะไรเกี่ยวหลายอย่าง
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวพื้นเกี่ยวน้ำเกี่ยวผ้า
ครับ ครับ
ผ้าผูกไม่แน่นบิดนิดนึงก็ไปเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ดี เห็นไหมเนี่ยเขาลงมาก็เช็คผ้า นะครับ ก็ทุกสิ่งอย่างครับไม่มีใครอยากให้เกิด ทางด้านความผิดพลาด นะครับแต่ตรงนี้ นะครับประจักษ์แล้ว แล้วก็ถือว่าไม่ได้เป็นการแข่งขัน เป็นการแสดงโชว์หรือว่าเป็นการแสดงถวาย องค์หลวงปู่โตฝากข่าวดีสำหรับเกียวตีเอียนะครับ ถึงคุณปุ้ยคุณไอซ์คุณเทนคุณฟิล์ม
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ สิงโตเล่นเสร็จ พวกเธออย่าเพิ่งไปไหน
ทำไม
ช่วยยกองค์ปู่โตด้วย พี่กิมเขาฝากข่าวมา ชมครับ
ใจเย็น อ่าโอเคสวย เฮ้ย
ครับดูกันครับ